ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันแบดมินตันในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมล่าสุดที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดพุทธมณฑลสายสามเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาโค้ชเซียจื้อหัวผู้ฝึกสอนเปิดเผยว่าคู่ต่อสู้ที่รัชนกอินทนนท์จะเจอในวันนี้พบกันมาแล้วครั้งหนึ่งในการแข่งขันเดนมาร์กโอเพ่นเมื่อสองปีที่แล้วคิดว่าวันนี้รัชนกก็คงไม่พลาดที่จะคว้าชัยชนะในการประเดิมสนามโอลิมปิก
เอ่อติดตัวกันทุกวันนะแต่ยังว่า ตอนแรกกินที่หมู่บ้านนักกีฬา เขาบอกมีหลายอย่างให้เลือกอาหารอาหารไทย อาหารเด็กอาหารจีนอาหารฝรั่งมีหมด ตอนนี้เขาเริ่มเปิดแล้วครับผมกินกินกินเหมือนกันล่ะทุกวันกินเหมือนกันตอนนี้ไปกินที่โคไทยบ้าง นะครับเอ่อกลมไปสมบูรณ์ทุกอย่างนะ ยังมีนิดหน่อยอันนี้ไม่ ไม่เป็นปัญหาครับเอ่อคิดว่าผมคิดว่าตอนนี้ พร้อมทุกอย่างนะครับ รู้สึกคนนี้เขาเคยเจอที่สองปีที่แล้วที่เตมาโอเพ่น ชนะสงเสีย ชนะขา แค่วันนี้น่าจะไม่มีปัญหาเลยครับ
ด้านบรรยากาศภายในสโมสรยังคงเป็นเหมือนทุกๆวันซ้อมกันปกติเยาวชนภายในสโมสรยังคงรอลุ้นให้กำลังใจนักกีฬารุ่นพี่อย่างน้องเมย์ พร้อมอยากจะให้ชาวไทยร่วมเชียร์ในการประเดิมสนามครั้งนี้เช่นเดียวกัน
ผมเป็นตัวแทนทีมสังกัดบ้านทองหยอดก็ขอให้พี่เมย์ แข่งรายการโอลิมปิกครั้งนี้ก็ขอให้พี่เมย์ ทำให้เต็มที่ ขอให้พี่เมย์ประสบความสำเร็จเอาเหรียญกลับมาให้ได้ ก็ขอให้ ทุกคนชาวไทยช่วยเชียร์พี่เมย์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิว ชื่อภัทรสุดาชัยวัน เป็นตัวแทนบ้านทองหยอดค่ะ ก็ เป็นแชมป์ under สิบเจ็ด ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ก็จะขอให้พี่เมย์ แข่งรายการโอลิมปิกให้ทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ สู้ๆค่ะ แล้วก็ฝาก แฟนชาวไทยช่วยเชียร์แบดมินตันด้วยค่ะ
สำหรับมารดาคุณแม่คำผันอินทนนท์เปิดเผยว่าวันนี้กำลังรอให้กำลังใจลูกสาวอย่างใจจดใจจ่อและบอกอีกว่าได้คุยกันตลอดเวลาเรื่องอาหารการกินที่นั่นตนเองไม่ค่อยเป็นห่วงพร้อมฝากถึงแฟนๆแบดมินตันชาวไทยร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจในการประเดิมสนามของน้องเมย์รัชนกในวันนี้
อ่าแม่ก็รู้สึกว่าเมย์น่าจะผ่านได้นะคะเพราะว่า อ่าเหมือนกับเมย์ไม่ค่อยกดดันคือเจอใครก็ต้องเจอแต่วันนี้น่าจะผ่านได้ค่ะ
ครับได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมครับว่าน้องเมย์ว่าไง
อ่าแม่ก็คุยกับเมย์ทุกวันค่ะเหมือนกับจะคุยไลน์บางทีเมย์จะไม่ค่อยตรงเวลากับเราแต่เขาตื่นมาเขาก็อ่านไลน์เมย์บอกว่าให้เมย์สู้ๆนะ
ครับเป็นห่วงเรื่องอาหารการกินไหมครับอยู่นั่นสภาพ
ไม่นะคะเพราะเมย์เขากินง่ายอยู่ง่ายก็แม่ก็จะห่วงแค่สภาพร่างกายเขาว่าเขาโอเคไหม อ่าเมย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะคืออากาศก็เหมือนบ้านเรา
ครับอยากบอกอะไรน้องเมย์นะครับวันนี้
อ่าแม่อยากบอกเมย์ให้เมย์สู้ๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวคือเจอใครก็ได้ณณนาทีนี้เมย์น่าจะสู้ได้ค่ะ อ่าแม่อยากฝาก ทุกคนที่คอยให้กำลังใจเมย์วันนี้ให้กำลังใจเมย์ให้เชียร์เมย์ทุกๆคนเลยนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศจากสโมสรบ้านทองหยอดก่อนที่น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวทีมชาติไทยมืออันดับสี่ของโลกจะลงสนามในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยอย่าลืมส่งกำลังใจของคุณให้ทัพนักแบดมินตันชาวไทยให้ประเดิมคว้าชัยเพื่อชาติไทยของเรา